ดี นี่ ใส่มาอีกหน่อยค่ะ เอาหมูด้วยนะคะ
เวลาใส่น้ำแกงแล้วมันจะเยอะ <laughs> เออ
มันจะอืดใช่ไหม อุ้ย เยอะไป อันนี้ อันนี้เอาออกหน่อยนึง
นั่งกินตรงนี้ก็ได้นะ
ไม่ค่ะ ไม่ ขนมจีน
ผักเผือกอะไร
ตีนไก่ วันนี้เราจะส่งพี่ไก่เข้านิพพานนะคะ แล้วก็จะมีพี่หมูด้วย ลูกอัดวิดีโอค่ะ พี่หมูเป็นหมูทอด สามชั้นทอดนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะผัก
เดี๋ยวลงไปในนั้นอีกไม่เอา
มันก็จะมีผักแกล้ม อันนี้เราไม่ได้ทำคอนเทนต์เรื่องผักนะคะ วันนี้ วันนี้เราจะทำคอนเทนต์เรื่องศีล ข้อหนึ่งคือการฆ่าสัตว์การเบียดเบียน และทำไมถึง ขัดแย้งกับการที่บอกว่าอ้าวไหนบอกว่าไม่ให้เบียดเบียนสัตว์ แต่ทำไมถึงยังทานเนื้อสัตว์ ได้เป็นปกติเป็นเพราะอะไร แต่ คลิปนี้ขอทานก่อน ให้ดูก่อนว่าเราทานจริงๆนะ อืม พี่มู คือแบบ เอ้ย นี่ ตอนนี้คือทานข้าวนะคะ สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็น คือ ใช้พลังงานเข้าในร่างกายได้ คือช่วงเวลาแค่นี้ แต่ว่าถ้าทานเป็นมื้อจริงๆ ก็จะทานแค่มื้อเดียวเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าพลังงานในการที่เราเอาเข้าร่างกายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มหรือว่าเป็นอาหารพวกนี้ค่ะ สำหรับเรานะคะ เราเป็นนักพลังงานก็คือ เอ่อ มันจะเป็นข้อมูลเฉยๆ ทำให้สัมผัสเราเนี่ย เพี้ยนผิดเพี้ยนไป เพราะว่าเราเอาหลายๆอย่างมาใส่ มันก็ค่าในความจริงของในตัวเราที่เราจะได้สัมผัสกับอะไรเนี่ย มันก็จะผิดเพี้ยนไปค่ะ อืม เดี๋ยวไปเจอกันในคลิป พูดดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย ทานก่อนนะคะ ว้าว วันนี้จะมาพูดเรื่องศีลข้อหนึ่งนะคะ ศีลข้อหนึ่งเนี่ย เอ่อ การขัดแย้งของคำสอนของศีลข้อหนึ่งในศาสนาพุทธนะคะ เอ่อ ที่บอกว่าห้ามฆ่าสัตว์ แต่ทำไม ในอีก อีกรูปแบบหนึ่งก็บอกว่าให้รับประทานเนื้อสัตว์ได้ด้วยความเป็นปกติ มันคืออะไรแล้วทำไมถึงดูเหมือนย้อนแย้ง ดูเหมือนขัดแย้ง ไอ้คำความรู้คำตอบในสิ่งที่มันไม่ขัดแย้งเนี่ย คืออะไร เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการรับประทาน อาหารเจมังสวิรัติแล้วก็การถือศีลอดของศาสนา หรือตามลัทธินะคะ ว่ามันคืออะไร ก็จะบอกก่อนเลยว่า ตัวเราเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ เป็นคนที่ทานมังสวิรัติมาตลอดเลย ก็เพราะว่า ตอนเราเด็กๆเนี่ยค่ะ เวลาเราทานเนื้อสัตว์ เราจะเห็นภาพ สัตว์ ที่ เอ่อ ตอนที่เขายังมีชีวิตอะค่ะ สมมติเราทานไก่เข้าไปอย่างเงี้ย แล้วเราก็เห็นภาพตอนที่ไก่เขามีชีวิตอยู่ แล้วเราก็มีอาการอาเจียน ไม่ว่าเราทานอะไรที่เป็นเนื้อสัตว์ เราก็จะมีอาการอย่างนั้นตลอด จนตอนนั้นเราเด็กๆ เราก็อยู่ในสภาวะที่ตอนนั้นเรายังเรียกว่าความหลง เราก็คิดว่า เนี่ยสงสัยเราคงเกิดมาเพื่อที่จะต้อง เอ่อถือศีลปฏิบัติในการ ไม่ทานเนื้อสัตว์แน่ๆเลย และเราก็ไม่ทานเนื้อสัตว์เลยนะคะ เราจะทานเนื้อสัตว์เฉพาะเวลาที่เราไปกับกลุ่มเพื่อน แล้วเราก็ไม่บอกว่าเราไม่ทาน เพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกครั้งเวลาที่เราบอกว่าเราไม่ทานเนี่ย เขาจะรู้สึก ว่าเขาจะแบ่งแยกตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นคนดี แล้วเขาเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันมันเราอ่ะจะไม่ทำตัวให้ เป็นการแบ่งแยกสำหรับเขา ซึ่งเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนดี แต่เรามีเหตุผลของเราในแบบที่เราไม่สามารถจะอธิบายได้ อันนี้คือเรื่องราวของเรานะคะ ว่าทำไมถึง สวัสดีค่ะ
พาสต้าเส้นอิริโกะค่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เราก็ว่าทำไมเราถึง ไม่ทานเนื้อสัตว์ นี่คือเหตุผลของเรา แล้วพอในต่อมาเนี่ย เมื่อนานๆไป เมื่อประมาณปีหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย เรา เข้าใจว่าตัวเราเองอะเข้านิพพานแล้ว คือเราอะเข้าใจในหมดทุกสิ่งทุกอย่างในการถือศีล ในการปฏิบัติศาสนา แล้วก็ความเป็นมนุษย์ทั้งหมด เราเข้าใจหมดแล้วว่ามันคืออะไร แล้วเราก็รู้วิธีแล้วว่า อ๋อ การที่เราไม่ทานเนื้อสัตว์เป็นเพราะอะไร อันนี้มันก็เกี่ยวโยงมาถึงในศีลข้อหนึ่งแล้วนะคะ ศีลข้อหนึ่งของศาสนาพุทธ ก็คือการละเว้นการฆ่าสัตว์ การไม่เบียดเบียนสัตว์ แต่ทำไม ยังให้เราทานได้ปกติ และทำไมในคำสอนที่ให้ทานเป็นปกติ ถึง มีข้อสอนย่อยมาอีกว่า อย่ามองสิ่งเหล่านั้นให้เป็นอาหาร นั่นแหละค่ะคืออะไร อันนี้ทีนี้มันก็เลยมารวมบวกกับสิ่งที่เราเป็น เมื่อเรารู้ว่า เราทำไมเราถึงไม่ทานเนื้อสัตว์ ในตอนแรกเราคิดว่าเราอยู่ในสภาวะหลง นั่นคือการหลีกหนีค่ะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่า เราเห็นภาพอย่างนั้นนะเราหลีกหนี เราหลีกเลี่ยง โดยการที่เราทานมังสวิรัติ คือเราไม่ทานเนื้อสัตว์ และเราก็คิดว่านั่นคือบุญ มันก็คือบุญค่ะ เป็นบุญชั้นที่สูงรองลงมาจากชั้นสูงสุด เพราะว่าการหลีกหนีการหลบเลี่ยง ทุกอย่างเนี่ยคือบุญที่รองลงมาจากชั้นสูงสุด แต่จริงๆบุญที่สูงสุดที่สุดก็คือบุญที่เรารู้ทุกอย่างแล้ว แล้วเราทำได้สำเร็จ ค่ะ เราเข้าใจในทุกเรื่องและทำได้สำเร็จ นั่นแหละค่ะ คือบุญที่สูงที่สุด ในศีลข้อหนึ่งเนี่ย การ ไม่เบียดเบียนสัตว์ สำหรับเราเราเคยผ่านมาแล้ว เราจะเรียกว่ามิติชั้นต่ำนะคะ มิติชั้นต่ำเนี่ยหมายถึงการสร้างบุญที่ยังไม่ถึงที่สุด เราจะเรียกมิติชั้นต่ำ ส่วนการสร้างบุญที่สูงสุดแล้ว นั่นคือนิพพาน นั่นคือหลุดพ้นแล้วจากความทุกข์ หลุดพ้นแล้วจาก ข้อที่สงสัยทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละค่ะ คือนิพพานมนุษย์ที่เราหมายถึงก็คือมิติชั้นสูง แล้ว ทีนี้เรามาพูดเรื่องศีลข้อหนึ่งในมิติชั้นต่ำกัน ศีลข้อหนึ่งในมิติชั้นต่ำของศาสนาพุทธที่บอกว่าไม่เบียดเบียนเนื้อสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ก็คือ เราเคยผ่านมาแล้วคือการที่เราอะทานมังสวิรัติ เดี๋ยวนะคะ โอเค ก็คือหนูผ่านมาแล้วใช่ไหมกับการที่ไม่ทานเนื้อสัตว์มาก่อน คือการทานมังสวิรัตินั่นแหละค่ะ คือการผ่านในช่วงเวลาที่หลีกหนีก็คือในช่วงของ คำสอนของศีลข้อหนึ่งในหลักความเป็นจริงๆที่กำหนดเอาไว้ว่า ห้ามเบียดเบียนสัตว์เนี่ยค่ะ ก็คือผ่านมาแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเอง จากภายในของตัวเอง ว่าจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่หนู ได้เห็นสัตว์ ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ในทุกครั้งที่หนูรับประทานเขาเข้าไปใช่ไหมคะ นั่นมันคือสัญญาค่ะ สัญญามาบ่งบอกมาบอกหนูมาเตือนว่า จริงๆแล้วอะ คำสัญญาระหว่างคนกับสัตว์เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันก็คือมนุษย์เนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะสร้างบุญ แล้วก็สามารถพาตัวเองเข้านิพพานได้คือการหลุดพ้น และ ก็เลยสัญญากันว่าจะพาสัตว์พวกนั้นเข้านิพพานด้วย และคำสัญญาของสัตว์ก็คือสัตว์เนี่ย เขาก็ ให้คำสัญญาว่าจะให้ร่างกายตัวเองในการที่ให้ มนุษย์เนี่ยนำมาใช้เป็นพลังงาน เพื่อที่จะ ให้มีแรงกำลังต่อไป นี่คำสัญญาที่ให้กันไว้นะคะ และนี่ก็คือคำตอบว่าทำไมเราเนี่ยถึงเห็นภาพสัตว์ต่างๆเวลาที่เขามีชีวิตอยู่สัตว์ตัวนั้นที่เราทานเนี่ย ก็เพราะให้เราเนี่ย บอกกับเขาในตอนนั้นว่า ให้เขาเตรียมตัวเขานิพพานนะ และในระหว่างที่เราทานเขาอยู่นั่นคือปัจจุบันนั่นคือเขาเขานิพพานแล้ว และการที่เราไปทานเขาเนี่ย มันก็คือไม่ใช่การเบียดเบียน เราไม่ได้ไปทำบาป แต่จริงๆเรากำลังสร้างบุญอยู่ นี่แหละค่ะคือของมิติ ชั้นสูงของพุทธชั้นสูงในศีลข้อหนึ่ง ที่บอกเอาไว้ว่าห้ามเบียดเบียนสัตว์ อย่ามองสัตว์เป็นอาหาร คือแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าการที่เราอย่ามองสัตว์เป็นอาหาร คือเราทานเขาแต่ทำกิริยานิ่งเฉย แบบนั้นไม่ใช่ค่ะ เพราะจริงๆแล้วในกิริยาแบบนั้นในความเข้าใจแบบนั้นที่ไม่ได้เข้าใจในความถูกต้องเนี่ย มันกำลังย้อนแย้งกับความอารมณ์จริงๆ คืออารมณ์ตอนนั้นคือหิวอะค่ะ แต่ไปทำลักษณะท่าทางว่าเฉยๆ ไม่เห็นว่าเป็นอาหาร แบบนั้นมันไม่ใช่ความจริงค่ะ มันจะกลายเป็นบาป นี่แหละค่ะ ศีลข้อปฏิบัติ จริงๆแล้วถ้าในเมื่อเราทำด้วยความไม่เข้าใจจริงๆ มันจะไม่ได้กลายเป็นบุญ มันจะกลายเป็นบาปไปอีก และทำไมถึงมีข้อปฏิบัติในบุญในของลัทธิอื่นๆอีกก็คือการทานเจ การถือศีลอด นั่นก็คือจริงๆแล้วในเชิงลึกในมิติชั้นสูง ก็คือการทำให้ร่างกายเนี่ยเปิดทางเพื่อที่ไม่นำข้อมูลเฉยๆเข้ามาในร่างกาย เพื่อที่จะได้สัมผัสรู้ถึงความเป็นจริงเหมือนที่เรารู้อย่างนี้ค่ะ จึงมีกฎมีการสร้างบุญเป็นข้อนี้ขึ้นมา หนึ่งก็คือในเมื่อใครยังไม่ทราบ ก็ต้องวนกลับไปเพื่อที่จะทำในกฎของข้อบังคับนี้ ทำเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะทราบความเป็นจริง เหมือนกับเราพอเราทราบความเป็นจริงแล้วเราก็ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้ว มันหมายถึงการหลุดพ้นแล้วค่ะ หลุดไปแล้ว แล้วก็จะทำหน้าที่อื่นไปอีก ไม่งั้นคุณก็ยังวนทำเรื่องเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆและเมื่อถึงเวลามันสุดแล้วอ่ะ มันก็ต้องวนลูปกลับไปทำแบบเดิมอีก มันก็ไม่ได้กระเตื้อง บุญก็ไม่ได้กระเตื้องไปอยู่ชั้นสูง ที่คุณจะต้องทำหน้าที่ใหม่ คนที่ทำมาเสมอ ไม่ว่าจะทำงานหรือทำอะไรก็ตาม สุดท้ายมันก็ต้องมีการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เงินเดือนก็ต้องสูงขึ้น ในสิ่งที่เราทำ ถ้าเปรียบเทียบในความเป็นมนุษย์นะคะ ก็คือแบบนี้ แล้วก็การที่ทานเจทานมังสวิรัติ มันคือการสร้างบุญที่สูงค่ะ ยอมรับว่าสูงแต่สูงรองลงมาจากชั้นสูงสุด เพราะว่าไม่ว่าการสร้างบุญอะไรก็ตาม ที่เป็นการยังไม่รู้ที่สุดแล้ว การหลีกหนี การหลีกเลี่ยง คือถูกต้องที่สุดค่ะ ถ้าในความเป็นมนุษย์ หลีกเลี่ยงคนไม่ดี หลีกเลี่ยงคนที่คอยด่าเรา คนที่คอยจะมีปัญหากับเรา คือก็คือเราก็หลีกเลี่ยงโดยการที่ไม่ต้องไปนั่งอธิบาย ไม่ต้องไปพูดอะไร ไม่ต้องไปเจออะไรกับเขา นี่คือการหลีกเลี่ยงค่ะ ถ้าเรารู้ว่าหลีกเลี่ยงกับคนประเภทนี้แล้วดีที่สุด คือนั่นคือเราต้องทำ แต่สิ่งที่จริงที่สุดแล้วจริงๆ ก็คือการที่พูดกันตรงๆเลยค่ะ แก้ไขกันตรงนั้น แต่ถ้าเราทราบว่าเขาไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เหมือนอย่างที่เราเจอ เราจะรู้ว่าคนนี้พูดได้ คนไหนพูดไม่ได้ แบบนี้ค่ะ เป็นต้น มันก็เหมือนกับการถือศีล เหมือนกับศีลข้อหนึ่งในการละเว้นเนื้อสัตว์ในแบบที่ลัทธิหลายๆลัทธิทำกัน บางศาสนาทำกัน แต่จริงๆในเชิงลึกที่เขาให้ทำจริงๆอ่ะ เป็นเพราะว่าต้องการให้ร่างกายละเว้นจากข้อมูลเฉยๆบ้าง เพื่อที่จะได้รับข้อมูลเป็นจริงเหมือนที่เรารับเนี่ยค่ะ ก็เลยมีการละเว้นเนื้อสัตว์ ก็เลยมีการถือศีลอด อย่างนี้ค่ะ นี่คือคำตอบที่เป็นข้อมาแก้ในข้อที่บอกว่าหลายๆคนไม่เข้าใจโดยเฉพาะพระพระเกจิ หรือว่าผู้ที่อยู่ในศาสนาพุทธที่บวชมานานแล้วค่ะ หลายๆท่านไม่เข้าใจจริงๆนะคะ ถึงในความเป็นจริงของในข้อนี้ ว่ามันดูขัดแย้ง เพราะว่าพวกท่านเนี่ยจะรู้ถึงบทสอนทุกอย่าง เอ๊ะ เดี๋ยวสอนให้ไม่เบียดเบียน แต่ทำไมเวลาฉัน จะต้องฉันได้ทุกอย่างนะ ไม่ ไม่ เขาเรียกไม่แบ่ง แล้วก็เวลาจะฉันอีก ให้ ให้คิดว่าอันเนี้ยคือไม่ใช่อาหาร และมันคืออะไร และทำยังไง เนี่ยค่ะ คือคำตอบของข้อนี้ ศีลข้อหนึ่งค่ะ ตอนนี้มาธรรมชาติเห็นไหม แล้วก็ล้างพลังงานด้วยการถอดรองเท้าค่ะ ถอดรองเท้าเหยียบทรายอยู่ในการพูด โอเค วันนี้จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย ลืมบอกวิธีค่ะ วิธีที่ เอ่อ ในการส่งสัตว์เข้านิพพานเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เห็นภาพเหมือนอย่างที่เราเห็นเนี่ย ใช้จินตนาการก็ได้นะคะ สมมติว่าจินตนาการในรูปแบบของสัตว์ที่เรากำลังรับประทานอยู่เนี่ยค่ะ ถ้ารับประทานหมูก็ให้จินตนาการเป็นภาพหมู แล้วก็เราใช้พลังงานของเราเนี่ยค่ะ ความเป็นบุญของเราเนี่ยค่ะ สื่อสารบอกกับเขาไปว่าให้เขาเตรียมตัวเข้านิพพานนะ แล้วก็สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั่นคือการทำตามสัญญาในรูปแบบของสัตว์และมนุษย์ค่ะ ก็คือใช้วิธีการจินตนาการเอาค่ะ ก็เป็นวิธีที่เหมือนกับวิธีใช้พลังจิตในรูปแบบการสร้างความสำเร็จแบบอื่น ใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะ จินตนาการเอาก็ได้นะคะ ใช้ภาพจินตนาการเอาเนี่ยค่ะ โอเค มาบอกเท่านี้แล้วค่ะ เมื่อกี้ลืม บ๊ายบาย